หมายสูงค่ะเมื่อในติมานำเสนอกล่องเพิ่มแรงมาแรงบิดปันรถนะที่ว่าเป็นรถคอมมันเร็ว รุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรหมดเลยครับ รถที่ว่าพอมีแห้งอยู่นะเขาสามารถเพิ่มกล่องอะไร สอบกล่องเขากว่าก็ติแม่อัตราเร่งหลีขึ้นนะครับกำเข้ามาต้วยกล่องกันครับ กล่องตัวนี้เนาะเป็นกล่องของค่ายเอาฟ้าเทคกล่องซุปเปอร์สตอมเนี่ยเนาะแล้วก็เปิ้นจะมีโหมดปัน อันนี้จูนคอมนะแล้วก็มีโหมด1โหมด2ปิดกล่องไรปิดควันไร เฮ็ดไรหมดอ่ะอันนี้เนื้อกล่องเบอร์เร็วนะเฮ็ดไรหมดครับ อันนี้ก็จะมีสวิตช์นะสวิตช์มีไหน อันนี้เปิดสเต็ป1ไว้อยู่ครับ เขาปิดเขากดแทงกำเป็นเลข2ก็เป็นสเต็ป2กดแทงกำเป็นสเต็ป0ก็คือเดิมๆรถเดิมๆ ก็เดิมๆเลยมีหาง กำเข้ามาต้ยสเต็ป0นะฮะทอมต้ยเสียงหน้า ไปต่อครับต่อไป โอเคอันนี้มีควันครับมันเป็นสเต็ป0นะครับเข้ามาต้ยสเต็ป1ครับ ก็ติดกดสเต็ป1นะครับ อันนี้ก็ได้แห้งขึ้นมาแทง20-30%นะครับ สเต็ป2อันนี้ก็ได้แห้งขึ้นมาหนำครับ พอดีปิดติดเปิดก็มีกันในครับ ก็คือมันมีสวิตช์ปัน แต่จูนเนอร์โทรศัพท์แทงอะไรนะครับ แล้วก็กล่องตัวไหนก็ราคาพร้อมติดตั้งก็ตกอยู่ 9,900 จบครับกล่องมันแน่ๆเบอร์เร็วจบเลยครับผม ขอบคุณครับ